ถึงคราวต้องจากองคารแต่นั้นไม่นานมากเลยเนื้อแน่น เอาถึงวันละที่นักจากแฟนขอบวชแทนพระคุณมารดา พรุ่งนี้จะบวชเป็นทรง น้องจงจำว่า คอยให้ได้การดา ศึกออกมาเจอกัน
เฮ้ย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  เราจ๋าเราจ๋า เฮ้ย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 
ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยจ้า ยังอย่าเพิ่งเมานะจ๊ะ ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันนึง และยังเหลือวันไหลอีกหลายวัน
ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนยิ่งราชร้อนหยอกย้อนกันปีปน กิ่งกอกหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมารักเราสุขสำราญโอ้เราจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มหน้าหน้า อย่าด่วนใจดำทำรำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือนฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมีองค์เป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินละมันดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ อยู่อยู่หยุดหยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื้อเหมือนเธอและเราจ้าขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยจ้า ฮิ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  ฮิฮิ ฉันมีฟ้าเป็นมุง ฉันมีองค์เป็นเพื่อนฉันมีพื้นดินละมันดังพื้นเรือนนกหนูเป็นเพื่อนกล่อมเตือนให้สุขใจ ไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยื้อยื้อยุดยุดฉุดฉันให้ร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื้อเหมือนเธอและเราจ๋าเพราะไม่มีใครซื้อเหมือนเธอและเราจ๋า ได้ฟังคำร่ำร้อง ได้ฟังคำร่ำร้องเกิดกันและก้องในหัวใจ ลีลาคารมเลื่อนไหลส่งเสียงสดใสร่ำไรเรียกร้องสาวบ้านนา จะดูตานะหรือจะมาจับจองนั่งตรึก นอนตรองพี่ชายไม้ปองแล้วกลัวต้องเววา ฉันและดังกาข้าพริก อย่าลอกยิกวางยา ดำดูดีหรือพี่จ๋าบ้านนอกของนาหรือจะมาเยื่อใย ฐานะก็ยากจนฐา คนน่ารักจริงหมดใจ หนาวนอ ร้อนในปอดคนรู้ใจแล้วไม่มีไม่มี รูปธรรมนามประธรรมเกรดต่ำๆอย่าย่ำยี ไม่มีใครขาดสีเห็นใจหน่อยสิและถ้ามีเมตตา ฉันไม่ขัดใจ หากชายอันไหนคิดจะนำพา สาวบ้านนอกขอกนาใครๆเขาว่าเหมือนอีกาขาพริก พ่อหน้ามนคนปากหวานอย่าเรียทำกุ๊กกิ๊ก แน่ถ้าฉันและดังกาขาพริกเจ้าไปปิดวิกหรือเจ้าถวายวัดแน่และทรงกะใส่ เปิดใจฮะนะไม่ต้องผูกมัด เว้าซื่อๆอย่ารวบรัดไม่กลัวหมากัดนะกลัวหมาหยอกไก่
ปรบมือดังๆให้กับมิตรรักนักรำนะจ๊ะเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายมั่งเนอะตอนท้ายเดี๋ยวยาวๆกันไปเลยจ้า ตอนนี้กล่อมเจ้าหน้า นะครับเอาไปเติมน้ำก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวตอนท้ายๆจะให้ลำกันยาวๆเลยนอนนอนนอนนาคนอนจะกล่อมให้นอน ชิมพีพี่มานมานสุดสวัสดิ์ชาติเชื้อชายและเกิดกำเนิดกายใจมารดานั้นอาทรเอาลูกน้อยลงนอนเปลียโอระเหกล่อมแม่นอนแก้วตายาอาวรร้องออดออดนอนฝันดี ควันอ่อนนอนภาวะแต่ในตาครับเริ่มดีแม่ตื้อยาวเฝ้ายวนยีกระซิกกระตีน้ำตาลใจรับรับยิ้มยิ้มเริงราเดี๋ยวเปลี่ยนหน้ามารับไงเห็นน้ำตา บ้าไหลถึงบาดใจเสียจริงเออนอนนะลูกนะ ความรักลูกผูกใจแท้ถึงดวงแดอกแม่เอ้ยช่อชีวินกิ่งดอกเตยเฝ้าชมเชยชื่นอุราพอลูกหลับขยับจูบลูกซบหน้าสุขเสน่หาเพื่อความสุขของลูกยาที่วาวายตายก็ยอมรักลูกอะไรก็ยอม
จ้า
เพื่อลูกเพราะลูก
อยากได้อะไรหาให้หมด
อย่างนั้น ยามหิวหากห้วยป้อนยามลูกนอนใจเป้คอมยุงดิ้นบินได้ตอมแม่ไม่ยอมให้เกาะกิน เป็นบุญและพ่อแก้วตาพระรักษาไม่สูญสิ้นได้บวชเรียนเทียนรับศีลทวินหวังสร้างความดีเอ นาคเอ๋ยโอ้พ่อนาคผู้มีพักผ่องโซเพียรักษากายใจวจีพ้นลาคีกิเลสมารเอาธรรมนั้นแทนหมอนเอาบวรแทนมุงมันเอาพระวินัยปองให้ผ่านแทนวิมานดังชิม พลี เอ นอน นอน นอนนุนตักแม่นอน นอนนอนนอนนาคนอนให้หลับสบาย ความรักใครที่ว่าแน่ จะเที่ยงแท้ เท่าแม่ คงจะไม่มีอีกแล้ว น้ำนมหนึ่งหยดทดแทนไม่สิ้น เราเคยดื่มกินแทนข้าวขนม จันจิลาเอ้ยบทเพลงค่าน้ำนมลืมไม่ได้หรอกลูก
ค่ะ แม่ นี้ มีบุญ คุณอันใหญ่หลวง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่นาง เมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า เล กล่อมลูกน้อยนอนเปล ไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่ เล็กจนโต แม่ ถนอมแม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรัก ลูกปักดวงใจ เติบโต และจนใหญ่ นี่ละนะ ไร ไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไร เหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เออ
น้ำนมหนึ่งหยดทดแทนไม่สิ้น เราเคยได้ดื่มกินแทนข้าวขนมทุกคนหญิงชายเคยได้ใส่ปากอม แม้แต่กระผมก็ยังกินนมเหมือนกัน เอาละนาค ลุกขึ้นได้แล้วลูก ทีนี้เดี๋ยวให้คุณแม่หันหน้าไปด้านนี้คุณพ่อมานั่งคู่กับคุณแม่แม่หันหน้าไปด้านนี้นะครับ หน้าขึ้นแล้วมองหน้าพ่อกับแม่นะลูก อยากเห็นหน้าพระอรหันต์ไหม
ครับ
อยากเห็นเนาะ
ครับ
อยากเห็นเทวดาอยากเห็นนางฟ้าไหม
อยากเห็นครับ
นั่งอยู่ตรงหน้าเราแล้วแหละลูก อยากเห็นพระพรหม
อยาก
อยากเห็นครูคนแรกของลูก
ครับ
บัดนี้นั่งอยู่ตรงหน้าแล้ว ดีใจไหมลูกได้บวชให้พ่อกับแม่
ดีใจ ดีใจ
ดีใจเนาะ วันนี้ รอยยิ้มของพ่อรอยยิ้มของแม่ เปิดเบิกกว้างมากกว่าทุกวัน ทุกวันก็ยิ้ม แต่วันนี้เห็นจะยิ้มมากกว่าทุกวัน ลูกเอ้ย ความรักของใครที่ว่าแน่ ลองค่อยๆคิดลองค่อยๆนึกลูก จะเที่ยงแท้เท่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกไม่มีอีกแล้ว ลองมองหน้าพ่อสิลูก รักพ่อไหม
รักครับ
รักมากไหมลูก
รักมากครับ
รักแม่ไหม
รักครับ
รักแม่ คุณปู่มานั่งใกล้ๆคุณพ่อหน่อยเนาะปู่มาแล้วย่ามานั่งใกล้ๆพ่อยายจ๋ายายขยับเข้าใกล้ๆแม่ ให้หลานได้มองใกล้ๆนายเอ้ย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปี ยี่สิบสองปีที่ได้เติบโตมาจนบัดเนี้ย อาจารย์เชื่อได้ ว่านายก็ได้สร้างคุณงามความดีไว้เยอะพอควรบวกกับการสร้างบุญไว้เป็นทุนชีวิตตั้งแต่รู้ความมา พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็นำพาให้เจ้าได้สร้างบุญ มาจนบัดนี้ นาคก็ได้สร้างบุญไว้เป็นทุนชีวิต ลูกเอ้ย ชีวิตจะมีความสุขก็ต้องอาศัยแรงของบุญนะลูกนะ ถ้าบุญหมดแล้วก็หมดกันละ พ่อกับแม่เขาเป็นห่วงเรา เขาอยากให้ลูกมีความสุข ก็เลยให้บวชในครั้งนี้ ดีใจนะลูกเนาะ ลองค่อยๆนึกดูในชีวิตที่ผ่านมา ตั้งแต่ที่เราเริ่มเติบโตมาจนบัดนี้ เราเคยสร้างกรรมไม่ดีอะไรกับพ่อแม่ไหม อย่างเช่น เคยโกหกพ่อไหม เคยไหมลูก
เคยครับ
เคยโกหกแม่ไหม
เคยครับ
เคยนะลูกเนาะ เคยทำผิดกับพ่อกับแม่ไหมลูก
เคยครับ
เคยนะลูกเนาะ เคยทำอะไรให้พ่อกับแม่ต้องเสียใจและผิดหวังบ้างไหม
น่าจะเคยครับ
น่าจะเคยนะลูกเนาะ พ่อแม่ ลูกเคยทำผิดกับพ่อกับแม่ ถามพ่อกับแม่สักคำว่าเกลียดลูกไหมเล่า โกรธลูกไหมเล่า ไม่เกลียดหรอก ไม่โกรธหรอก มีแต่คำว่ารัก มีแต่คำว่าห่วง มีแต่คำว่าหวง แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับลูกอย่างนี้ตลอดไป มีอะไรที่จะพูดกับพ่อกับแม่ไหม อยากขอขมาพ่อไหม อยากขอโทษแม่ไหม อยากขอโทษพ่อไหม ถ้าอยากพูด พูดโดยตัวเองลูก อยากพูดกับพ่อให้จับมือพ่อ อยากพูดกับแม่ให้จับมือแม่
ก็รักทุกคนครับ
รักเนาะลูกเนาะ เราเคยทำผิดกับพ่อ เราเคยทำผิดกับแม่ วันนี้ถึงเวลาแล้วลูก ขอขมาท่านเสียลูกเนาะ จะได้ไม่เป็นกรรม ก็บอกท่านไปลูก
ขอโทษครับ <chuckles>
เอาละลูก อาจารย์เข้าใจ คงพูดไม่ออกหรอกลูก มันจุกในใจ ดีใจนะลูกเนาะ ปลื้มใจ มีความสุขใช่ไหม อ่ะ ขอไมค์คืนลูก ไม่ต้องพูดเลยจ้ะ เดี๋ยวร้องไห้ <laughs> เอางี้ บอกรักพ่อกับแม่ดังๆลูก ให้พ่อให้แม่ได้ยินพ่อครับ แม่ครับ ผมรักพ่อกับแม่ครับ กราบลงสามครั้งลูก กราบแบบแบมือนะลูกนะ กราบให้ได้สามครั้งลูก พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้กับลูกชายนะ ลูกเคยอาจจะเคยพลาดพลั้งทำผิดกับพ่อแม่ อยากกอดพ่อกับแม่ไหมลูก อยากนะลูกเนาะ คุณพ่อคุณคุณพ่อกอดคุณแม่ไว้ด้วยนะ คุณพ่อกางแขนออกกอดแม่ นาค เดี๋ยวให้นาคเอาศีรษะซบไหล่พ่อกับแม่ที่ชิดกัน กางแขนออกกอดพ่อกับแม่ไว้ ซบไว้ก่อนนะ พ่อจ๋าแม่จ๋ากอดลูกไว้ ถ้าเป็นไปได้นั่งพับเพียบก็ได้นะลูกนะ แล้วโน้มตัวมาหาพ่อแม่จะได้ไม่เมื่อย พ่อแม่โน้มตัวไปหาลูกสักนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมาจนกว่าอาจารย์จะบอกให้เงยหน้า นายเอ้ย จะมีผู้ชายคนเดียวในโลกที่รักลูกมากที่สุดในชีวิต และจะมีผู้หญิงคนเดียวในโลกที่รักลูกมาก พ่อคนนี้คือผู้มีแต่ให้ พ่อคนนี้คือพระเอกในใจลูกเสมอ ฟังเพลงนี้นะลูก
พ่อ คนนี้ นั้นมี แต่ให้ ลูกคนไหนบ้างจะให้พ่อ เหนื่อยยากหนักเบา พ่อนี้ทนเอา ไม่ ท้อเพื่อลูกเมียแล้วหนอ หน้าที่ของพ่อมากมาย ให้ ลูกเมียนั้นมีความสุข เมื่อมีทุกข์พ่อช่วยเททาย เหนื่อยยากหนักเบา พ่อนี้ทนเอาไม่ อาย พ่อรักลูกเหลือหลายไม่คลายแนงนายหน้านี้ ใจ พ่อรักลูกผู้พัน ใจ รักมันลูกเมียมากมี ไม่มีเมียสองให้ลูกเมียมองมนศักดิ์ศรี พ่อรู้ หน้าที่ รักลูกเมียนี้ผูกใจ พ่อ วันนี้พ่อมีความสุข ปลื้มลืมทุกข์เมื่อลูกบวชให้ สมใจพ่อแล้วขอลูกแก้วปลอดภัย บวชเรียนให้พ่อ ชื่นใจถึงตายพ่อคงได้ไป สวรรค์
จะมีใครเขา รักนายเหมือนแม่ ยามลูกโดนลังแก แม่ดูแลห่วงใย แต่เล็กจนโต โอ้แม่มีแต่ให้ รัก นายดังดวงใจ จะมีใครคิดถึงพระคุณ ลูกหลักคนไหนห่วงใยคุณแม่ นา จะคิดถึงแก แม่ที่คอยเตือจุน ปกป้องห่วงใย ข้างกายไม่ให้วายวุ่น นา จะคิดถึงคุณ ไออุ่นที่แม่ ให้มา อย่า รอให้จนสายเกินการอย่ารอจนถึงวันทัน ชีพสลายวายชีวา รักแม่วันนี้เถิดน้องพี่อย่าได้จากชา อย่าให้ แม่เสียน้ำตา แม่แก่ชราท่านกำลังรอ ทำดีสักคนเพื่อคนเป็นแม่ ต้องเทิดทูนดูแล พ่อแม่ของเราเถิดน้อง อย่าเมาสังคม ลงลมหรือแม่หรือพ่อ วันนี้ทำดีเถิดน้อง อย่ารอแม่พ่อสิ้นลม รักแม่ รักพ่ออยากทดแทนอย่ามัวท้ออย่ามัวถอยอย่ามัวคอยเวลานะลูกนะ เอาล่ะลูกลุกขึ้นมาแล้วกราบลงสามครั้งเป็นการขอบพระคุณนะลูกนะ กราบลงลูกขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ได้ให้ดึงชีวิตได้มาสร้างบุญสร้างบารมี นะเมื่อกราบครบสามครั้งแล้วขยับไปหาปู่กับย่าเดี๋ยวค่อยมาหายายนะลูก ไปหาปู่กับย่าก่อนลูก จับมือปู่กับย่าไว้สิลูก จับมือปู่กับย่าไว้นะลูกนะ นาย รักปู่กับย่าไหมลูก รักนะลูกเนาะ ลองมองดวงตาปู่กับย่าสิลูก ตั้งแต่เช้าแล้ว ดีใจมาก สุขใจมากปลื้มใจมากหลานได้บวช ใครก็กั้นน้ำตาไม่อยู่หรอกลูก ย่าเขาดีใจ รู้ไหมลูก รักนายมากที่สุดในชีวิต ปู่กับย่าตากับยาย พ่อแม่ห่วงใย รักด้วยห่วงด้วยห่วงด้วย เขาบอกแขนงมันแรงกว่าหนอเห็นจะเป็นเรื่องจริงลูก เข้าไปใกล้ๆปู่กับย่าแล้วกอดท่านไว้สิลูก ให้ย่าได้กอดหน่อยให้ปู่ได้กอดหน่อยสิลูก ซบบนไหล่ปู่กับย่าเหมือนกอดพ่อแม่เมื่อกี้ลูก อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมาแล้วลูกนะ เลี้ยงมาก็รักห่วงห่วงทุกวันทุกเวลา พระคุณ ปู่และย่า ยิ่งใหญ่ ไพศาลผู้ก่อกำเนิดลูกนั้น อนันต์เหนือนับขนา พระคุณเกิดก่อปานเปรียบเท่าแผ่นดินฟ้า พระคุณท่านเหลือประมาณเหนือพระสุธาหาได้เทียบนี้ สองท่านรักลูกผูกดังดวงใจ เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ ทนได้ เพื่อหลานคนดี ยามหิว ก็อด หลานอิ่มท่านยิ้มเปรมปี ลูกชั่วลูกเลวลูกดีโอบกอดลูกนี้ล้อมที่อภัย ตอนหลานยังเล็กปู่ย่าเคยแกว่งไกว เป ลองละเอี กล่อมหลานให้นอนสบาย หลานมีกี่คน ปู่ย่า อดทนเลี้ยงได้ น้ำนมสายเปสายใจเหนือสิ่งอื่นใดสุดพันรนา วิงวอนลูกลูกอย่าทิ้งท่านไป ทดแทนเธอทูลท่านไว้ อย่าให้ ท่านเสียน้ำตา อย่าทิ้งพ่อแม่อยู่บ้านพักคนชรา อย่าให้เขาตาหน้า หลานไข่โลนา ช่างเน รักคุณ เสียงปรบมือให้คุณปู่คุณย่าให้กับเจ้านาคหน่อยครับเอากราบลงสามครั้งเป็นการขอบพระคุณท่านทั้งสองที่มีพระคุณนะลูกนะ กราบเสร็จแล้วมาหายายบ้างเลี้ยว มาใกล้ๆยายกำลังนั่งรอแล้วมาเลี้ยวหายายลูกมา กราบสามครั้งลูก อยากบอกรักยายก็บอกเอานะลูกนะ กราบลงสามครั้ง เมื่อกราบเสร็จแล้วก็กอดยายนะลูก กอดไว้ลูกกอดไว้ อย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นมาลูก ยายรักนายมากนะลูก ดูแลเลี้ยงดู ให้หลานได้มีความสุข ลูกเอ้ย ไม่มีวันไหนที่จะไม่รักหรอก รักทุกวัน ห่วงทุกวัน หลานอยากกินอะไรอยากทำอะไรรู้ใจไปหมด รักแล้วก็ห่วง หลานมากที่สุด
รัก หลาน สยิ่ง กว่าใคร ยิ่งกว่าใคร กว่าใคร ในพื้นลา รักหลานมากเหลือ ยิ่งกว่าเสือรักป่า ยิ่งกว่าดาวรักฟ้า ยิ่งกว่าปลารักน้ำ รักหลานเท่าดินฟ้า เท่าดินฟ้า ก็ใครไหน จะมาห้าม รักเจ้างามคำรักหลานชายคนงามมากกว่าดินและน้ำเหนือกว่าคำจำนาน ตัวต่อห่วงรังจงอ่างห่วงไข่ จะมารีห่วงคนปานใด ฉันห่วงหลานชายกว่านั้น แม่ไก่ห่วงลูกมันรักมันผูกไม่ป่า รักยิ่งกว่าชีวัน หลานจะเชื่อได้หรือยัง รักหลานมากกว่าใคร มากกว่าใคร เชื่อใจเถิดนะร้อยช่าง ถึงชีวิตนั้น ยอมไว้ปราณแทนดาว มีอาจมีเบื้องหลัง รักหลานชาย เสมอ
ปรบมือดังๆให้กับเจ้านาคแล้วก็คุณยายครับอนุโมทนาบุญ เอาละ นาคเดี๋ยวเอากรวยขอเข้ามาไปด้วยลูก